เอ๊ะมาหลังๆนี่รู้สึกอ่ะประเทศไทยไม่มีเงินซื้อน้ำมันหรือไงวะหรือว่าเศรษฐกิจแม่งสุดอย่างเงี้ยขาดทุนเพราะขาดทุนอย่างเงี้ยไม่มีตังค์ซื้อน้ำมันเพื่อที่จะเอาเครื่องบินขึ้นขับไล่อะไม่มีน้ำมันขึ้นก็ไม่บอกหรือว่าไม่กล้าที่จะสู้กับพม่าอะไรอย่างเงี้ยจริงๆอ่ะพม่ามันก็น่าจะสมน้ำสมเนื้ออย่างเงี้ยอยู่กับกูนี่แม่งขู่เอาขู่เอาพอเขามีบ้างอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โหนะครับ เขมรมาอีกหนึ่งคนครับ อินฟูเขมรบอกว่าประเทศไทยเนี่ยประมาทดูถูกประเทศไทยท่านผู้ชมน้ำมันหมดแล้วหรือไงทำไมนะครับ ถึง ไม่เอาเครื่องบินนะครับขึ้นนะครับบนน่านฟ้าไม่มีเงินเติมน้ำมันแล้วหรือยังไง วันนี้นะครับบ่าวยอดจะให้ดูนะนี่ครับ นี่ครับพอเขาเอาขึ้นนะเมนยังให้ดูนะพอเขาเอาเครื่องบินนะครับ fสิบหก ขับไล่อะเป็นเครื่องบินขับไล่เป็นเครื่องบินที่ทันสมัยอ่ะมันก็จะแบบนี้นะครับเนี่ยเนี่ยนะครับให้ดูอีกรอบนึงนี่ครับ ก็จะวิ่งนะครับหนีหางจุกตูดแบบนี้เลยนะครับนะนะนะนี่นี่อยากให้ดูนะ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นจริงนะครับนะไม่ใช่ภาพ เอ ไอ นะครับ <laughs> นี่ครับวิ่งนะครับเพราะกลัวนะครับซึ่ง วันนี้ก็ได้ยินข่าวนะครับว่าประเทศไทยเนี่ยบอมลงนะครับหรือว่าทิ้งไข่ให้ลงเนี่ยนะแปดฟองนะท่านผู้ชมนะ กินอิ่มแล้วหรือยังนะครับนี่แหละคือสิ่งที่คนไทยนะครับเขาไม่ได้อยากทำไม่อยากทำร้ายหรอกถ้าเขมรไม่มาทำร้ายก่อนนี่คือยั่วยุนะครับเนาะดูถูกสารพัดในคนไทยอดกั้นนะครับแต่พอพวกคุณนะครับ มา ใส่ร้ายนะครับมาทำร้ายคนไทยก่อน วันนี้หมดแล้วครับความอดทนขนาดนายกนะครับท่านนายกอนุทินก็ยังเปิดไฟเขียวนะครับ เพื่อจะ สั่ง ขั้นเด็ดขาดเลยท่านผู้ชมว่าไม่ไว้หน้านะครับพวกเขมรอีกแล้ววันนี้ก็ได้เห็นอย่างชัดเจนนะ ว่าเขาไม่ใช่ไม่มีเงินเติมน้ำมันนะ แค่ประเทศอื่นเนี่ย เขาไม่ไปยุ่งนะครับทำไมเขากลัวหรือไม่กลัวเขาคุยกันรู้เรื่องไม่ว่าจะเป็นลาวเมียนมาเนี่ยก็คือไม่สนใจแล้วแต่พอเขมรเมื่อไหร่นะครับคนที่ไม่รู้จักบุญคุณคนที่ คุยไม่รู้เรื่องนะครับเขาพร้อมที่จะตอบโต้เต็มที่นะครับวันนี้ตอบโต้ขั้นเด็ดขาดนะท่านผู้ชมนะทิ้งไข่ให้กินสองทิ้งไข่ให้กินแปดฟองนะท่านผู้ชมนะถือว่าคาสิโนตรงนั้นทำทำไมคนไทยถึงทิ้งตรงนั้น ซึ่งตรงนั้นเนี่ยมันมันไม่ใช่พื้นที่ที่ เขาเรียกว่าไม่ใช่พื้นที่ที่เป็นการทหารใช่ไหมล่ะหลายคนก็จะมองว่าแบบนี้แต่ว่าตรงนั้นเป็น ฐานปฏิบัติการของเขมรเพราะเอาไปไว้ตรงนั้นนะครับเพราะฉะนั้นคนไทยก็ไม่มีทางเลือกก็จะไปทิ้งบอมตรงนั้นนะครับนี่คือทำตามเหตุตามผลแล้วก็ทำตาม กฎต่างๆนะซึ่งถ้าเขมรไม่ได้เริ่มเนี่ยแน่นอนว่า ก็คงจะไม่ทำแน่นอนเพราะฉะนั้นวันนี้เขมรเริ่มก่อนนะ คนไทยก็ หมดหนทางนะครับที่จะ อดทนอดกลั้นและวันนี้ก็ตอบโต้เต็มที่เพราะฉะนั้นบ่าวยอดก็ขอส่งกำลังใจนะครับให้พี่ๆนะครับทหารที่อยู่ชายแดนแนวหน้าแล้วก็น้องๆที่เป็นทหารด้วยแล้วก็คนที่อยู่ชายแดนด้วยโดยเฉพาะที่ จุดหนักๆเลยนั่นก็คือบุรีรัมย์นะท่านผู้ชมเนาะที่มีได้ข่าวว่าทางฝั่งเขมรได้ยิง บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด นะมาตกใส่บ้านเรือนประชาชนนะแต่ว่าอาจ ไม่รู้ว่ากี่หลังหรือว่ามีคน สูญเสียหรือเปล่าอันนี้ก็ยังไม่แน่ชัดนะครับแต่สิ่งที่ บ่าวยอดได้ได้เห็นอย่างชัดเจนในครั้งนี้ในความหนักแน่นนะครับของท่านนายกรัฐมนตรีที่ออกประกาศอย่างชัดเจนว่า ครั้งนี้นะจะไม่เหมือนครั้งที่แล้วนะครับจะเขาเรียกว่าจะไม่มาปณีประนอมนะครับแล้วก็จะไม่ใช่ตอบโต้เฉยๆและจะทำให้รู้เลยว่าถ้าเอาจริงนะ ประเทศไทยเอาจริงเนี่ยมันเป็นอย่างไรคือประกาศอย่างชัดเจนนะครับว่าต่อให้เขมรนะ จะ โกรธไทยเกลียดไทยกันแล้วแต่เพราะว่าคนไทยเองก็ประนีประนอมมาเยอะแล้วนะครับถือว่า ให้เกียรติเขมรนี่มาเยอะแล้วเพราะฉะนั้นวันนี้ก็คือ ค่อนข้างที่จะเด็ดขาดนะครับท่านนายกบอกได้เลยว่า นะถึงขั้นที่จะ ตัดขาดก็ตัดขาดนะครับไม่สนใจเลยนะนี่คืออันนี้ก็ได้ได้เห็นถึงนะ ความที่ คนไทยประนีประนอมซึ่งหนุ่มเขมรคนนี้นะครับนะซึ่งไม่ใช่หนุ่มแล้วน่าจะเป็นตะลุงด้วยซ้ำไปนะครับก็ออกมาพูดนะว่า เออน้ำมันหมดหรือยังไงไม่ได้หมดแล้วครับเขาทิ้งไข่จริงๆนะครับเนาะได้เห็นแล้วเป็นยังไงล่ะครับเนี่ยพอได้เจอก็ออกมาวิ่งหนีเจ้าละวันนะครับตอนที่ ไม่ได้เจอก็ถามหานะครับพอพอเจอแล้วก็วิ่งหนีหางจุกตูดนะ ซึ่งถามว่า f สิบหก นะครับไปไหนนะทำไมถึงไม่เอามาวิ่งไม่มีน้ำมันเติมเงินแล้วหรือยังไงนะครับไม่มีเงินเติมน้ำมันแล้วหรือไง ซึ่งประเทศไทยนะเขารวยนะครับนะ เขารวยครับ ไม่จำเป็นนะ พูดได้เลยว่าไม่จำเป็นนะครับที่จะ ให้เขมรนะครับ นะไม่จำเป็นที่จะให้เขมรมา ดูถูกวันนี้คือ เขา ทำเต็มที่นะครับเอาความจริงนี่แหละสิ่งที่เขามีนี่แหละนะครับ มาให้เขมรดูเลย ว่า คุณ จะเก่งได้นับสักเท่าไหร่นะครับวันนี้ก็พร้อมเต็มที่นะครับคนไทยนะครับพร้อมบวกนะเพราะฉะนั้นอย่ามาห้าวนะครับอย่ามาซ่าห้าวผิดที่นะครับยังไงก็ไม่รอดนะวันนี้ก็แน่นอนว่าปกติแล้วคือ คนไทยเนี่ยเขาจะ ไม่ ริเริ่มหรือว่าไม่ทำร้ายใครก่อนถ้าถ้าไม่โดนรังแกเพราะฉะนั้น คนรู้แล้วว่าเขาโดนรังแกวันนี้เขาก็เปิดศึกนะครับเต็มที่เลยนะซึ่ง เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะ ประมาณสามเดือนที่แล้วเนาะก็มันเป็นเหตุการณ์ที่ประนีประนอมนะ วันนี้คุณ เขาเรียกว่าต้องการนะ เขาก็พร้อมเต็มที่นะครับพร้อมที่จะ ใส่นะครับไม่หยุดจริงๆนะทุกคนคิดเห็นอย่างไรครับคอมเมนต์เข้ามาดูครับสวัสดีครับ